ชิราอิชิคุง
ฮะ
อรุณสวัสดิ์
อะ อรุณ
อืม
เอ๊ะ หลับไปแล้วแฮะ
เอ๊ะ
ฮะ
<laughs> ตอบสนองดีเลยนี่นา ถ้าเช็ดเหงื่อด้วยเจ้านี่เขาไม่ว่าอะไรใช่ไหม
คือว่าถ้าจ้องกันขนาดนี้
อ๋อ คิดว่า กลิ่นของนายเหมือนกลิ่นของฉันเลยนะ พวกเราเหมือนกันเลยนะ
โอ้
ドラマチックじゃなくても退屈だと嘆いてもいつかふと思い出す。今日はロマンチックな言葉もなくていいよ。だから時間よ止まれ少しだけつぶやいた。
ฉันไม่ใช่ศัตรูของชิราอิชิคุง ฉันเป็นผู้กล้าของชิราอิชิคุง เอาล่ะ ลองพูดดูสิ